ชัด
ยัง
เดี๋ยว โอเค
สวัสดีครับ
ได้ดีจ้า
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา
ชาแนล
เฉียบ <laughs> ว่ากันน้ำหากิน
ชาเขียว
<laughs> บนชาเขียวท่านครับพี่น้องเมื่อนี้
จะไปไหนกันคะ
วันนี้วันหยุดบอกก่อนวันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุดน้องพลอยจะมา เช่าชุดดรัมเมเยอร์
ดัมเมเยอร์เป็นดัมเมเยอร์ด้วย
โอ้โห สีสีเขียว
ติ่งติ่งติ่ง
สีอะไรนะ
สีเขียว
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสีเขียว
<laughs> สีเขียว
ภาษาอังกฤษ
อันกรีน
อัน อะ
กรีน
นี่
green color
กินมาสั่นมา ไปเข้าไป
น้ำ
มามา
น้ำน้ำน้ำ โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย สีอะไรลูก
สีเขียว
สีเขียวไป
สีกรีน
ตามน้องพลอยไปเลยค่ะ น้องพลอยจะเอาสีอะไรเนาะโอ้ยตื่นเต้นเลย <laughs> นี่
เอามาโชว์ไว้ข้างนอก
ใช่ค่ะหนูใส่ไม่ได้หรอกหนูตัวเล็ก หนูต้องไปหาชุด
แม่
เล็กๆ
หนูชอบ
<laughs> โอ้ย
แม่บอกว่าให้อันสั้นจะได้ใส่ถุงน่องด้วยไง
มันจะใส่ได้ไหมล่ะ
เอ้ยโทษโทษก่อน
ฮะ
สวยอ่ะ
มีเยอะแยะเลย สีชมพูก็สวยนะแต่พอดีหนูได้สี
หนูอยู่สีเขียวค่ะ
ดูสีเขียว
หนูก็จองสีเขียว
ไป
ไปเข้าไปดู
ไปดูข้างใน
เข้าไปดูจะเอาไปดูแบบไหน
ก็รู้ว่าช่วงนี้มันช่วงกีฬาก็ออกมาโชว์เลย
อันนี้ โรงเรียนส้มแปรแย้เหรอคะ มาอีกแล้วคนสวย พี่กันก็เลยนอนสองหมื่นต่อ เพิ่งเก็บร้านเสร็จเมื่อกี้
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
ส้มแย้ใช่ไหมสวัสดีค่ะมาอีกแล้วยินดี
คำเตยคำเตย
ค่ะ เอ้าจะไปเดินคำเตยเหรอ
ชุดสีเขียว
อันนี้ดรัมเมเยอร์
ใช่ค่ะ
โอ้เขาเป็นกีฬากลุ่มเหรอคะ
ไม่กีฬาโรงเรียน
โรงเรียน
อ๋อ
เลย
ก็เลยจะมาดูชุดหน่อย
ก็จะมาดูสีเขียว
น้องอยู่คำเตยเหรอ
อน
จำรูน
เออหนูกะว่าอยู่แมนแมนเห็นมาอยู่
จำรูนอนุบาลจำรูนคำเตยไม่ใช่คำเตยวิทย์
คืออย่างนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอยากให้ได้ชุดใหม่อยู่
นั่นน่ะ
สั่งตัดบอบอเพิ่นอยู่สีใดจ้ะ
สีเขียว
โอเคเดี๋ยวนี้หนู คือชุดหนูเยอะมากเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหม
อุ้ย
สวยเหมือนกันค่ะ
ใน
อันนี้ก็สวยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่า
อืม
สมมติเมื่อเช้านี้ก็แต่งกันอย่างนี้เนาะ
อืม
น่ารักค่ะใส่ขนไก่สูง แล้วก็
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ลูกค้าก็เหมือนกันค่ะจำรูนเนี่ยเป็นขนไก่ล่าสุดหนูกำลังสั่งตัดอยู่
โอ้ยนี่สวย
อันนี้เลิศมากลื่นกัน
เลิศ
อืม
แค่บอกกี่บาทเองแต่ว่าสั่งตัดเดี๋ยวนี้สั่งตัดสีละ
อืม
ไปเรื่อยๆนะคะตามออเดอร์ลูกค้า
อืม จำรูนเหมือนกันใช่ไหมคะ
จำรูนค่ะ
อืม
ก็มีน้องคนนึงเนี่ย
เป็นสวย
สีน้ำเงิน
สวยค่ะมีทุกสีค่ะมีทุกสี
หนูอยากได้
อืม
ค่ะ
เห็นเอาแบบไหน
ของหนูสีเขียวใช่ไหมลูกเดี๋ยวจะให้ดูว่าสีเขียวเป็นยังไงนะคะ
สีเขียว
สีเขียวเป็นยังไง
ปีที่แล้วก็สีเขียว
เกือบว่าเจอกันได้ค่ะนี่กำลังว่าสิออกไปงานข้างนอก
ฮะ อ๋อ ตัวใหญ่ไปไหมหรือตัวเล็ก
ไม่มันก็เป็นทรงเลย
นี่ค่ะสีเขียวก็แล้วแต่เนาะอันนี้งานเขียวเขียวขาว ลูกค้า VIP ได้นี่
โอ้มันจะใหญ่ไปไหมลูก
ดำมาเยอะสวยแล้ววันนี้
ทำไมเยอะสีเขียว
เป็นหยังคือได้แต่สีเขียวแท้ <laughs> คือว่าเอาสีสดๆลูกสีชมพูสิ แต่เขียวก็สวยอยู่ค่ะ
พอดีอยู่
จ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่ะไหน
เดี๋ยวอย่า
วิ่งอย่ามัดเดี๋ยว
ลูกไหน
เพิ่ง
ลูก
จริงๆคุณแม่อยากให้ถอดเสื้อใส่ดีๆนะ
ถอดเสื้อใส่ดีๆสิลูก
เออลองดู
ถอดเสื้อออกเฉยๆถอดแต่เสื้อ
ทำเสร็จได้
นี่ก็สวยนะคะไม่ใช่ว่าไม่สวยสวยเหมือนกัน
นี่หันหน้ามาดูดิ
อันนี้เป็นอย่างนี้มันต้องขึ้นอย่างนี้
ยิ้มเออมันเป็นทรงของมันเนาะ
จ้ะเดี๋ยวหนูเอาขึ้นก่อน
มันเป็นสั้นๆนะลูกมันเป็นชั้น
ฉันไม่ใช่สัตว์
อ่ะเหรอ
จุงมันจะเกะกะอันนี้
อันไหนเก๋กะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
เป็นราคาทานี่ไง
ไม่ มันก็ต้องเอาแขนพึงออกอย่างนี้เลยเออแขนฝั่งนู้นวางตรงๆลง
อันนี้คือเราสามารถกัดเก็บนะคะเนาะ
เออ
เก็บเอา
เด้อ สวยไหมล่ะ
เมื่อเช้านี้ก็โรงเรียนกุชุมพัฒนาค่ะ
อืม สวยไหมคะ
จัดวันเสาร์
นั่น
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเก็บขึ้นก่อนค่ะจะดูว่ากระทัดรัดยังไง ตัวนี้เราจะใส่สร้อยยังไงเอ่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
น่ะ ย่านตำรวจสิยอง เป็นยังไงคะ
สวย
อะไรนั่นน่ะ <laughs> ดากเงือง หึ
ลองดูนะคะว่าเข้าเนาะ
ถอดกางเกง
อ้าว
ถอดดิถอดได้
ไหนคุณแม่มาดูซิอันนี้นะคะคุณแม่อันนี้จะเป็นสร้อยมุกนะคะ
ลองนี่
นี่สร้อยมุกอ่ะจะให้ใส่ได้หลายแบบ
อืม
อันนี้เขาก็จะดูน่ารักอีกแบบนึง
อุ้ยดู
เจ็บบลูกใส่เบิ้งดู
แต่ว่า
เจ็บ
แบบดี
ค่ะ คือหนูจะใส่สีนี้มันจะทำให้หน้าเขาสว่างขึ้นเนาะค่ะมันจะตัดกันไม่จำเป็นต้อง
ใช่ไหมค่ะ ไหนหันมาดูดิลูก
จริงๆสีทองก็มีแต่มันจะดู
สีขาว
ทำให้มีอายุขึ้นอย่างเงี้ยนะ
เนาะ
อ่ะ
สีขาวจะสวย
เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงขนไก่สีเขียวหนูมีไหมเอ่ยเมื่อกี้ ไหนดูสิคะ อ้าวโพสนางแบบหน่อยค่ะโพสนางแบบทำไงอ่ะยืนตรงๆแล้วก้าว
เออ
เท้าซ้ายออก
ก็ได้เออ
เลิศค่ะอ่ะดูนะแป๊บนึง จึ๊บ คุณแม่ดูซิว่าอันไหนมันจะเข้า อันนี้หนูจะใส่สีดำนะเพราะว่า เนี่ยนี่ก็สวยเนาะ
เป็นยังไงอันนี้ชอบไหม
ชอบแต่ตอนนี้เจ็บหู
โอ้
เอ้า
อดทนนิดนึงค่ะ
เอาตุ้มหูออกมันก็จะไม่เจ็บ
ตัวนี้นะลองดูนะคะคุณแม่ ถ่ายไว้คุณลูกคำเซเอลสิคะ
คัมสเอล
ตัวไหนสวยคุณพ่อ
อันนี้สวยไหมพี่เบิร์น
นอนอย่างเดียว
ฮะนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
อันนี้ก็สวยดูเนาะ
วันไหนร้านเลย
เหมือนอันซ่อนลูกสาวคุณ
อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณแม่ไปเอาคาถามาให้หนูดู
อะไร จะสบายเกินไปแล้วนะคุณ
โอ้ยกรีดยาง
ตึงตึงตึงตะเราตะจริง
โอ้โห
จริงจริง
อ่ะซ้อมเดินซ้อมเดินนี่ซ้อมเดิน ซ้อมเดินนี่
ลองดูสิคะ
หรอ
ลองดูสิคะ
บอ มาเช่าสุดอยู่ เอา
หนูจะโยนกระทาไม่เป็น
แล้วห้องกลับมาหอ ไหนหมุนดีๆที่ตลาดนี่นะไอ้ตรงตลาดสดนี่
อันนี้เราก็ใส่ถุงมือสีอะไรคะคุณพ่อ
ขาว
สีขาวใช่ไหมมันจะได้ขับเนาะ
น่า
เนาะ
ถ้าสีดำมันจะมืดไปกับชุดเนาะ
จะขาว น่าจะขาว
ถุงน่องก็ขาวใช่ไหมคะ
สีหล่อ
ครับ
โอเค
โอ้
รองเท้านี่เราก็เป็นรองเท้าอะไรก็ได้นะถ้ามีบูทเราก็
ดรัมเมเยอร์ สุดยอด มีส้นสูง
โอเคจ้ะ
บูทสีขาวก็มี
สีขาวราคาไม่ใช่เด็กครับ นี่ก็สวยนะไม่ใช่ว่าไม่สวย
อันไหนอันไหนอันไหน หมุนเป็นด้วยเอา
ตบหัว กระทาทำไมตบหัวฉัน
แล้วแต่
ฮะ
แล้วแต่หนูเลยลูก
แล้วแต่หนูนะคะอันไหนก็ได้
คือเตะบอลนั่นบ่
อันนี้มันสวย
อันนี้มันสวยใช่ไหมคะ
สวยไหมลูก
หนูชอบอันนี้
อ๋อหนูชอบอันนี้
เอ้ยเพิ่นยังมาเห็นกระจกค่ะลองเบิ่งหนูมาดูมาดูลูก
โอ้ไปดูกระจกกันลูก
ชุดอื่นมาให้ดูนะคะจะมีแค่ชุดนี้กับชุดขนไก่แค่นั้น
เออ
ตัวอื่นมีแต่ว่าบ่งาม
น่าสวย
อันนี้
สวยไหมคะดูข้างหลังสิคะลูก
สวยนั่น
สวยไหม
สวยหนูจะเอาอันนี้
บ่เคยเปลี่ยนใจดอกถ้าเบิ่งแล้วมากก็เอาโลด
ทำสเอลค่ะทำสเอลค่ะน่ะ
เวลาถ่ายรูปอะไหนเอียงเอียงนี่ลูก
นี่ขนาดยังไม่แต่งหน้า
ไหนหันหน้ามาเอียงเอียง
ให้คุณแม่ดูสิคะ
เอียงเอียงไม้คทาไปข้างๆเออนั่นแหละเอา นั่นแหละเออสวย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนแป๊บ
เอาเสื้อนี่ลูก
อันนั้นขนไก่เป็นไงลูกเอาขนไก่ตัวนี้ลองดูซิเดี๋ยวจะได้เก็บไว้ให้
Oh my god.
แล้วมันมีอันเดียวบอก
ฮะ อันไหนอ๋อคนไก่
ลองดูสิคะ
สีเดียวก็สวย
อันนี้ก็สวยเหมือนกันมันก็มีหางอันนั้นมันไม่มีหาง
อันนี้จะมีสอง
ไม่ใช่
หนูชอบที่มันเป็นแบบนี้แหละตอนทำอย่างเงี้ยตอนทำอย่างเงี้ย
อันนี้
<laughs> จะได้สวยใช่ไหมลูก
ชึบ คุณแม่ไม่ทางอีกแล้วเดี๋ยวสาวงามเลยเนาะอ้าวลองดูสิคะ
ว้าว
เออนี่
เป็นไง
เดี๋ยวก็งานวันเด็กต่อเดือนหน้า
จ้า
กีฬาสีเสร็จ
สร้อยหนูหายไปไหนล่ะลูกโอ้มันหลุดมันหลุดมันหลุด
มันหลุด
<laughs> ไม่เป็นไร โอ้ยอันนี้หลุด
โอเคค่ะไหนดูส
ฮา
ิ
แม่ตอนทำผมต้องเอาหน้ามาขึ้นไหม
นะมา ฮะ
มันเราจะหัว
หนูก็ใส่วิกผมยาวด้วย
อย่างนี้เหรอ
จะเอาหน้าม้าขึ้นเหรอ แล้วแต่เอาหน้าม้าขึ้นก็ได้
หนูอยากเอา
ใส่หน้าม้าก็สวย
ติ
คุณแม่ทำให้เองใช่ไหมเออ
แต่คุณแม่แต่งให้
เฮ็ดแล้วมาเยอะง่ายๆมันสิ่งๆอยู่แล้วมันบ่คือมันบ่ได้เกาผม
แมนค่ะจริง
แต่ชุดนี้ก็สวยแล้วนะ
ๆลีลา อันหน้ามาถ่ายรูป